สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็น คลิปสาธิตนะครับ เกี่ยวกับการ ตัดเขี้ยวล็อกของแผ่นปิดท้าย แมกกาซีนของกล็อกนะครับ สำหรับท่านที่ รู้แล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับ วิดีโอนี้ทำให้สำหรับผู้ใหม่นะครับ แล้วก็ผู้ที่ไม่อยากจะ เสียเงินให้กับเครื่องมือที่แพงๆนะครับ ในการถอด ถอดตูดแมกกาซีนของกล็อกนะครับ มันมีวิธีง่ายๆนะครับ ที่ไม่เสียตังค์เลยนะครับ ที่ไม่เสียตังค์เลยในการ ในการตัดเขี้ยวขอล็อกของ ของแผ่นของท้ายท้ายแมกกาซีนนะครับ ที่เป็นล็อกเป็นพลาสติกนะครับ พอเราถอดแมกกาซีนออกมานะครับ ตรงเขี้ยวตรงนี้นะครับ ตรงเขี้ยวตรงนี้ อย่างมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ของ ของซองแมกกาซีนครับ ของแมกกาซีนตัวนี้ ตูดมันอะเขี้ยวตัวผู้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะมน ด้านหลังจะคมนะครับ เป็นเก้าสิบองศา เพื่อที่จะให้ล็อกกับ แผ่นตัวเมียนะครับ แผ่นตัวเมียนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นมน ด้านหลังจะล็อก สองตัวซึ่งสองตัวนี้มันจะล็อกกันนะครับ ล็อกกัน เวลาเราถอยหลังอะเราดึงถอยหลังแบบนี้นะครับ ดึงเอาแม็กออก เอา ไอตัวปิด ท้ายของ ซองของกล็อกนะครับ ซอง ซอง ซองกระสุน ของกล็อกเวลาเราดึงออกอะเรากดแล้วก็ดึงออก มันจะไม่ออกนะครับ สำหรับผู้ใหม่นะครับ มันจะไม่ออก ผมมีวิธีบอกง่ายๆคือนะครับ ให้ท่านเอา ไขควงเล็กๆ หรือว่าแผ่น ไขควงเล็กๆ หรือว่าตัดไม้จิ้มฟันฝนไม้จิ้มฟัน ที่แข็งๆนะครับ ที่ยี่ห้อดีๆหน่อยที่ว่าไม้มันจะแข็ง เราฝนเสร็จแล้วก็เราก็เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปในร่องนี้ให้ ฝาตัวนี้มันเงิงออกทั้งสองฝั่งเลย พอเงิงออกปุ๊บเรากดตัวนี้ปุ๊บดึงออก ตอนทำครั้งแรกนะครับ มันก็จะ มันจะ แข็งหน่อยนะครับ แข็งหน่อย แต่เราทำแค่ครั้งเดียว แล้วครั้งต่อไปเราก็ทำง่ายๆเลยครับ ก็คือพอเรา กดนะครับ พอเรากดแบบนี้ พอเราเอาไม้จิ้มฟันงัดใส่ใส่ไม้จิ้มฟันนะครับ ใส่ไปนี่ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปนะครับ มันจะเงิงนะครับเนี่ยมันจะเงิงออกท่านเห็นไหมครับมันจะเงิง แล้วก็ใส่ทั้งสองฝั่งนะครับใส่ทั้งสองฝั่งใส่ทั้งสองฝั่ง ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็กดตัวนี้ กดตัวล็อกตัวนี้แล้วก็ดันออก ตอนที่เรายังไม่ตัดเราเรายังไม่ตัดเขี้ยวตัวเนี้ย เราเอาไม้จิ้มฟันยัดเนี่ย เราดันมันจะยากนิดนึงนะครับ ขั้นตอนแรกมันจะยากแค่นั้นเองแค่แค่แค่นิดเดียวนะครับ พอออกมาแล้วฟึบแบบนี้นะครับ พอออกมาแล้วปุ๊บพอเราคว่ำคว่ำดูแม็กกาเอ่อซองอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็จะเห็นมันอยู่แล้วเดือนแบบลักษณะแบบนี้ เราก็ กะให้มันได้กึ่งกลางนะครับใช้คัตเตอร์คมๆนะครับตัดให้มันโค้งลักษณะแบบนี้ ตัดให้มันโค้งลักษณะแบบนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับตัดแค่นี้ออกตัดแค่นี้ออกแค่นั้นเองนะครับคือเสร็จแล้วจบพิธี พอเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็เอาคัตเตอร์แต่งให้มันสวยหน่อย ท่านอย่าตัดออกหมดนะท่าน ท่านตัดออกหมดไม่ได้นะครับต้องตัดกะประมาณสักครึ่งนึงแล้วตัดให้มัน slope แบบนี้ ให้มัน slope นะครับให้มันมีลักษณะ slope แบบนี้ แบบนี้ เห็นเห็นไหมครับเนี่ย ให้มันมีลักษณะ slope นะครับ เวลา ท่านใส่กลับ เวลาท่านใส่กลับนะครับ ท่านใส่กลับปุ๊บ มันก็จะล็อกแบบนี้ มันก็จะล็อกแบบนี้ เราก็จะเห็นรูแบบนี้นิดนึงครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ ต่อให้เราไปใส่ใส่ลูก เต็มเต็มแม็กนะครับเวลาเราไปใช้งานหล่นหรืออะไรมันก็ไม่หลุดนะครับมันก็ไม่หลุด เพราะว่าตัวนี้มันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่เหมือน เหมือนท้ายของพวก ซอง ซองปืนซีแซดพวกนี้นะครับ มันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่นะครับยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ใช้งานยังไงก็ไม่หลุดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหลุด นะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ คราวต่อไปเวลาเราถอดสปริงเวลาเราไปยิงไปสนามยิงปืนครับถอดสปริงมาล้างแล้วก็กดแค่นี้เองของก๊อกน้ำก็กดแล้วก็ดัน แค่นี้ครับหลุดแล้วง่ายมากนะครับ แค่เราตัดเขี้ยวออกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แค่เราตัดเขี้ยวออกนิดนึงแค่นั้นเอง ท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะทำให้เสียหรือเปล่าจะทำให้เวลาใช้งานหลุดหรือเปล่านะครับไม่ครับไม่หลุดนะครับไม่หลุดแน่นอนนะไม่หลุดแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแต่เพียงว่าท่านอย่าตัดออกหมดนะครับ ตัดให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยตัดเขี้ยวที่มันเป็นเก้าสิบองศานะครับตัวนี้เขี้ยวตัวนี้มันจะล็อกมันอยู่ตรงนี้ มันจะล็อกกับฝาครอบท้ายนะครับตัวนี้ เขี้ยวนี้กับตรงนี้มันจะเข้าล็อกกันเพียงแค่เราตัด เราตัดให้มันลักษณะแบบนี้ มันก็จะไม่ล็อกกันแล้วนะครับมันก็ง่ายต่อการถอดนะครับเราไม่ต้องไปเสียเงิน ซื้อตัวดึง ถอดฝาปิดท้ายของกล็อกนะครับมันแพงนะครับ ประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วแต่นะครับความสวยงามของตัวเครื่องมือนะครับแล้วแต่ความสวยงามของตัวเครื่องมือ บาง บางร้านผมเห็นขายตัวหนึ่งห้าร้อยตัวหนึ่ง เจ็ดร้อย ซึ่งมันแพงนะครับ ซึ่งมันแพงห้าร้อยเจ็ดร้อยนี่เกือบได้ลูกหนึ่งกล่องเลยนะครับ มันแพง บาง บาง เว็บไซต์ของ Lazada ผมเห็นเขาขายประมาณร้อย สองร้อยประมาณนี้แต่มันก็ ใช้งานได้ไม่นานนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมาจากจีนมันอ่อนนะครับ ทางที่ดีทำแบบที่ผมบอกดีกว่านะครับง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เสียไม้จิ้มฟันแค่ สองอันนะครับใส่ไปแบบนี้ ให้มันเงง แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ ให้มันเงง ซ้ายขวาแล้วท่านก็ดึงออกแค่นั้นเองครับง่ายๆเป็นอีก วิธีหนึ่งนะครับที่ประหยัดเงินนะครับแล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ